มีเห็ดขมิ้นนะครับ
แท้เนาะบ้านเฮานะ
แต่มันเกินกึ่งนะ
เห็ดแดง โอ้โห
เห็ดโคนใหญ่ขนาด
เห็ดผึ้งนี่เอาจะได้กินนะครับเนี่ย
เอาแกงก็
เห็ดโคนดำสีสันเขาแปลกเนาะ
ไหนก็ล้ำ
สวัสดียามกลางวันนะครับหน้าตรงข้ามกับเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ ก็อีก1 กิโลเมตรจะถึงด่านชั่งน้ำหนักก็มาแวะดูเห็ดรอบสองนะครับเห็ดป่านะครับทางเอียงเจ้าครับ
สวัสดีเจ้าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเนาะ
ครับ
เฮ็ดจะเอาสองหลอบไปที่เป็นเฮ็ดเขื่อนแม่กวงเห็ดป่าเนาะ
ครับ
มาดูว่าช่วงหน้าฝนแต่เฮ็ดมันออกรอบสองเนี่ยเฮ็ดมีเฮ็ดชนิดไหนของเราอยากกินเฮ็ดเจ้าที่
ได้เลยครับ
วันนี้ต้องจัดแกงเฮ็ดสักเมนูนึงเนาะไป
เห็ดป่ารอบสองนะครับก็ต้อนรับหน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับ โอ้โหพอดีว่าขับผ่านมาน่าสนใจมากเลยเริ่มมา มีมะละกอลองกองอะโวคาโดนะครับ
มาแล้วเฮ็ดรอบสอง ก็น่าห่างไปว่างเนาะ
ห่างไป
เขาเริ่มมีเห็นหลอกเนาะเจ้า
ผลไม
นี่ก็มีมันนักนะพี่
้ นี่เริ่มมาแล้ว เห็ดอย่างเห็ดผึ้ง
เฮ็ดขมิ้นเนาะ
เห็ดขมิ้นเจ้าเห็ดผึ้งจะเป็นแบบนี้
ก่อนเอาเห็ดขมิ้นเห็ดขมิ้น
เอานี่
เจ้า
เฮ็ดพึ่ง
นี่เห็ดขมิ้นนะครับ คั่วใส่ไข่นี่ล้ำเนาะอร่อย
แม่นแท้
จานจะได้น้องขมิ้นนี่
40 3 จาน 100ปี
ไข่ห่านก็มีแล้ว
อันนี้เห็ดผึ้งเนาะ
นะ โอ้มางามนี่ก็ได้
200
เริงโล
โอ้เห็ดไข่อาน
ราคาใช้ได้แต่เป็นงามหรอ
เห็ดไข่ห่านมาแล้วเนี่ยครับมาดูนะครับ
ของแท้เนาะบ้านเฮานะ
แต่มันเกินกึ่งแล้วเกินกึ่งแล้วนะ
200 บาทบะแปงเพราะว่า
เก็บใส่เก็บใส่
อยู่ในไข่หมดเลย
<laughs>
สนใจนะนี่
อันนี้จะเป็นไข่ล้วน
ร้านเดียวนะจ้าตีนุ่มอ่ะเออนี่ก็มีแฮะ
ครับ
จะมีจีน้องมดแล้วแม่นจีน้องมดแล้ว
แต่นี่จะเป็นไข่
ออกรอบสองเนาะ
อ๋อขมิ้นขมิ้นไปคั่วใส่ไข่ลำ
นะครับขมิ้นก่อน
จะได้ลำนี่เหมือนกันกะคนละชนิดกะ
จาน 40 3 จาน 100นะครับ
มันเป็นคนละชนิดพี่แต่ขมิ้นเหมือนกัน แต่ขมิ้นเหมือนกัน
โอ้
ขมิ้นเหมือนกัน
เอาไปอันเพื่ออุดหนุนหลายร้าน
แสดงว่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ย
ได้หมอแม่ร้านไหน
เจ้ามันแห้งกว่าได้ปี
<laughs>
เอามาอาบน้ำ
มันหวานนะไปคั่ว
ก็ใส่ไฟนะพี่เนาะ
ครับคั่วใส่ไข่อร่อยเนาะ
สแกนได้ก่อนเอาอีกก็ได้จ้ะ
ได้เจ้าได้เจ้า
อีกหน่อยนึง เดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ใจนี่ก่อน
ได้เห็ดขมิ้นก่อนนะครับ
อะโวคาโดก็มีเนาะ
ครับ
ลองกองบ้านเฮากันแบบนี้กะ
แม่เจ้าก็เจ้าของใต้นะปีก็ใส่
นี่บ้านเฮานี่
เจ้าลำกองบ้านเรา
ใจดีใจดีจ้า
ครับ
ขอบคุณเจ้าเกมของนี่นะมันหาเห็ด
ได้เห็น หลากชนิดรอบสองนะครับ
ได้ตลอดสวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ยนี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเห็ดแดงก่อน
เห็ดแดงเห็ดแดง
เห็ดแดง
เห็ดลมเห็ดลม
ครับ
โอ้นี่ถุงตะไดนะ
มีเห็ดลม
กิโลนึงค่ะ
400 อันนี้ครึ่งโลก็มี
อันนี้เห็ดไข่ห่าน โล400เนาะ
ครึ่งโลกับ200กะ
เจ้า
โล 200 นี้นี่
นี่มาละ ล้างมาเรื่อยๆ
เห็ดลมมาละ
ก็ยังมาเกมไปซ่อนเห็ดได้ตลอดเนาะ
โอ้ยังมีอยู่เนาะครับ โอ้เก่งอ่ะ
เจ้าแน่ๆเรื่อยๆโคนแดง
ครับ
โอ้โทษนะ
ว้าว
หมอขนาดไปที่ จะได้ค่ะนี่
150ค่ะ
กี่ขีดน่ะ
เห็ดโคนแดง
โอ้หมอขนาด เห็ดโคนแดง
ครับ
เป็นล่างสมอนะอีแม่นี่พ่อแม่ล่างเห็ดไข่ห่าน
พอยาย
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเดิมเลยค่ะ
คน
อ๋อ
ล้าง
เดิม
นู่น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 นะ
จ้ะ
ล้างเห็ดอยู่หลังร้านนะสวัสดีครับเนี่ยโอ้
ยาย
นี่แผนกล้างเห็ดเนาะครับ
ล้างเห็ด
นี่ก็จะได้เห็ดสวยๆนะครับ
ไข่ไข่
เห็ดไข่ห่านบาน
อันเด้อคิดเมนูกันเด้อโอ้พอฮะ
ครับ
หาแตะหาดว่า ยืมถ่ายพรีเซนเตอร์เลยหนึ่ง เอาเลย
<laughs> โอ้รอผมตกเด้อของคนตกนี่ได้อุดหนุนเด้อ
เออเนี่ยเอาคนโต๊ะเนาะ
ว้าวโอ้โห
อุดหนุนได้หน้าเขื่อนเหมือนเดิม
ครับ <laughs>
เฮ็ดไปถึงเดือนไหนเจ้านี่ ตุลาพฤศจิกา พฤศจิกาปะกะ
อ๋อมีถึงตุลาพฤศจิกานะครับ โอ้โห หลายชนิดมากๆเลยอ่ะ
เนี่ย โอนตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวเดินเลาะกันเนอะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเนอะครับ
มกเฮ็ดเรียบร้อยพร้อมตำ
หมกเห็ดก็มีนะครับ
พร้อมตำโอ้
หมกเห็ดหมกเห็ดนี่โอ
คนยักษ์กะ
้
ทิพเห็ดคนยักษ์
โหเห็ดโคนเห็ดโคน
อันนี้ยังน้อยว่ะไปทิพ
แต่สำหรับเรานี่อลังการเนี่ยดูเทียบกับมือนี่โอ้ใหญ่นะเนี่ย
โหเนี่ยเต่ามือเลย เห็ดโคนใหญ่ขนาด
ครับ
เห็ดโคนดำ เห็ดลม อุดมสมบูรณ์แตะเพื่อนกะ เพื่อนอย่างมันอุดมสมบูรณ์เว้ยเท่าไหร่น่ะ
โอ้ซอเก่งเนาะครับ
อันนี้200
โอ้200บาทพี่เลย
เห็ดโคนดำ
มีตึงดำตึงแดงเครื่องโลกะ
ครับ อันนี้เห็ด
เจ้าอันนั้นตรงโล
โลอ่ะ
อันนี้เห็ดอย่างนะครับเนี่ย
อันนี้เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
อ๋อเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนาะ สีสันเขาจะแปลกๆเนาะ ครับนี่
เห็ดผึ้งบ้านเฮาบ่กินมาจาก
แม่น
บางเตี่ยเพิ่นกินจ้าง
เห็ด
อันนี้คนอีสานคนจีนชอบ
อ๋อเพิ่นไปได้เห็ดโคน
อ๋อเห็ดผึ้งนี่เอาจะได้กินนะครับเนี่ย
เอาแกงนะเจ้าเหมือนเห็ดห่านะคะ
อ๋อแกงคล้ายๆเห็ดห้าเนาะ
เจ้า
เพิ่นไปได้เห็ดโคนมานักขนาดนะ
ครับคล้ายๆเห็ดห้าหรือเห็ดไข่นะครับ
ทางในนักปลาบ้านเฮาเนี่ยกะค่ะเนาะ
แม่น
โอ้ซอเก่งนะเนาะเนี่ย
ถึงปลาบ้านเฮา ให้จะได้เห็ดโคนสักถุงดีกันเถอะ
ครับ
เลงพอพริกก็มี
<laughs> เลงกอนเนอร์ครับ
เจ้า
นอก็มี
มีพริก
จะได้มาซื้อนักๆมาอุดหนุนได้
มะนาวแนวหรือน้อยนา
ก็ เส้นเจียงใหม่
เอกาหรือ บลิบไม้นะครับ นอ
ได้ให้ชิม
ฟักทองปลี
อร่อย
ฟางเนี่ย
ชิมได
นี่เห็ด
้
เห็ดโคนแต่เห็ดโคนว่ะ
ขมิ้นสวยๆ
เม็ดมะม่วงเม็ดฟักทอง
ครับ
ชิมเลยอร่อยอบใหม่ๆเจ้า
<laughs> ครับ
เห็ดพึ่งนี่ก็จานเท่าไหร่นะ40กะ
เจ้า
จาน
สามจาน
มอขนาดนั้น
3 จาน 100สวยๆเนาะ
นี่ไปทิพย์มาดูเห็ดโคนยักษ์ เนี่ยยังไงเริ่มเดือนนี่แหละ
อ่ะเห็ดโคนยักษ์เหรอโอ
100เจ้า
้
ฮะ
100 บาทเห็ดโคนยักษ์โอ้โห
เจ้า
ครับนี่
เห็ดโคนยักษ์
ว้าว
ร้อยเดียวเอาไปมาไล่ค่ะ
<laughs> ครับ
เด้อเราเล็งกันเด้อ
อันนี้จะหมดแล้วนะแม่เนาะ
เจ้า
โอ้ขายดีขนาดจะหมดละ
ใบใหญ่ได้เลยว่านี่
กันละร้อยเจ้า
ร้อยเดียวร้อยเดียวไข่ห่านก็มีนะจ๊ะ
อลังการงานสร้างครับ
นี่ไหนจะงานมัน
ถึงปลายปีเลย
มาตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ
อ๋อเห็ดโคนดำ
ช่วงนี้
ก็ละดำแบบนี้ก็มีเนาะดำนี่
ฮะ
<laughs>
โกก็มีถ้าตัวมาหันเขาแล้วนะจะว่ามันสุกแล้วกันอ่ะ
นี่นะ
อันนั้นร้อยเดียว
ดำ
ดำเหรอนี่
อันนี้เห็ดโคนดำเนาะ
โอ
เจ้ามันมีหลายอ้ย่างที่คนบ้านเฮาอ่ะ
อันนี้แดง
เห็ดโคนดำเห็ดโคนแดง
แดงขาว แอน
เห็ดโคนขาวเนาะครับ
เจ้ามีหลายอย่าง
ก็ดำร้อยเดียวร้อยเดียว
ไอ้
ครับ
ช่วงนี้เห็ดโคนนะจ๊ะ
โอ้
ไข่ห่าน
เห็ดแดงนะจ๊ะนี่มีปะโทษนะมันได้
เห็ดแดงเนี่ย
ไข่ห่านบาน
น้ำเหลือ
เห็ดแดงเห็ดไข่ห่านบานนะครับโอ้
ตะกร้า 50 บาทอันนี้ก็ใหญ่อ่ะเนี่ย เต็มเพนี่เนอะ
โหใหญ่มาก
บานแต่ว่าเอาเรียเอาลงดอยมาน่ะ
ใส่
เก่งเนาะ
ใส่กล้วยมา
มันบัเละมันบัเละนี่
โอ้
เละเหรอมันใหม่เหรอถ้าวันพรุ่งนี้
กะ
โอ้
เรียบร้อยอ่ะ
เอาลงดอยมาแบบไม่เละนะครับเก่งนะครับ
ต้องมดวันนี้ขายให้
ครับ
เจ้า
เสี่ยง
อันนี้เห็ดผึ้งเนาะ
แม่ พึ่งเจ้าพึ่ง
พึ่ง
เห็ดผึ้งนี่แปลกดีอะ
หวาน นี่เจ้าจะไปแกงกันนี่
แม่แม่แม่
เจ้าไปแกง
อ๋อโอ้
ลำหรือเฮ็ดห้างลำหรือเฮ็ดตับเต่าคน
แม่ไปซอกอะโหนี่
ไปซอกคนเดียว
โอ้ยมาเก่งนะ
ไปทุกวัน
เกิดแม่กวงน่ะ
ต้องดูเป็นนะครับนะ
บ้านเฮาไม่ปรุงก็มีมันออกมันนะ
อันนี้นะกลมๆนี่กลิ่นประจ่าง
ถ้าเราไปหาในป่าเรานึกว่าเห็ดพิษนะไม่ใช่นะครับ
ถ้าตำแหน่นี่กลิ่นจ้าง ต้องคือคนแยก
อันนี้นะ มันลำกับเฮ็ดห้าก็มันแบบมีกิน
อ๋อ
เฮ็ดห้าเฮ็ดตับเต่ามันจะมีกิน
ครับ
อันนี้เป็นแกงแล้วเพิ่นแบบมีกิน
โอ
ของเจ้าดอก้นะ งามงาม
สวยเนาะ
ลำตัดนี่มันเหรอลำตัดนี่
รับตะบนนี่แหละ
ครับ
แม่
มันคล้ายๆเห็ดห้าหรือเห็ดตับเต่า
แม่ลำกว่า ลำกว่า
แต่บ่มีกลิ่นไม่ที่
บะหมี่กิน
สีสันเขาแปลกเนาะครับนะ
เวลาเขาแกงมันสุกอ่ะ
จีนี่ใครจะมอขนาดเนาะของคนมาลุ่มฮะ
ต้องค้นหาเป็นนะครับ
เดี๋ยววายมาล้อมเห็ดโคนบนลึงนี่
<laughs> เปิดแป๊บเดียวนี่หมดเลย
เห็ดโคนนี่เห็ดโคนนี่มันจะได้มา
ครับ
มันจะออกเป็นช่วงค่ะ
อ่ะเดินดูก่อนนะครับ โอ้ลำไยเนาะ ลำไยผลไม้ภาคเหนือเมืองเหนือนะครับ นี่ไงเห็ดห้าเห็ดตับเต่านี่ไง
เห็ดห้า แทบเบอร์หันละ
ครับ
เฮ็ดห้าก็มีเฮ็ดพึ่งก็มี
ครับ
มาอุดหนุนได้
เห็ดแดงเห็ดห้าเห็ดผึ้ง
ของดีบ้านเฮา
ครับ
เห็ดเขื่อนแม่กวงเนาะ
อันนี้อย่างลิ้นเจือไปจ้ะกัน
อันนี้เอาโชว์มั้ยเนาะ
<laughs> อันนี้เอาโชว์ไปได้เนาะ โอ้เอาไปโชว์สวยๆนะครับ
สวยมาก
นะมีหลายชนิด
แต่แม่ก็มีคนมาถามซื้อเลยน่ะ
ฮะ
อ๋อกะ
กินจีนี่
โอ
เอาไปต้มน่ะทำยาเนาะ
้ ครับ
แต่เราไปลอกไปดูก่อนจะได้เห็ดอย่างที่บ้านเจ้า
ได้เลยครับ
หน้าเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเลยเส้น เชียงใหม่เชียงรายเลยทางเข้าเมืองเลยเจ้า
สรุปคือได้เห็ดโคนแดงใช่ไหม
คนแดง
เห็ดโคนแดง
มีทั้งดำทั้งแดง
ราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ย
150ปลดให้นิดหน่อยนะ
อ๋อครับ
10 บาท
ได้แล้วเนาะ
เห็ด
เห็ดขมิ้น
ขมิ้น
2เห็ดนะครับ
ประจำสามเมนูเจ้า
จัดไป
จัดไป2 เมนู
ครับ
ใส่หั่นขยะดู <laughs> เหมาะแต่ละเนาะเป็นล่างนะ
ครับกลับมาถึงบ้านคุณก็จะจัดเมนูแล้วนะครับ
เราจะมาทำเมนูเห็ดโคนแดงเจ้าอันนี้ล่างแหมหลอมเจ้าไปที่เพราะว่า
ครับ
ดินค่อนข้างเป็นดินเหนียวดินแดงเนาะ
อืม
นี่สะอาดสะอาดด้วยเลยสวยๆเลยเจ้าอันนี้เราซื้อมาราคา130 บาทเนาะ
ครับ
เปิ่นขาย150ขอลดนิดนึงเปิ่นก็ใจดีลดให้เราเจ้าโอ้โหนี่เห็นก็ เห็ดโคนของแท้อบอวบเลยนี่ นุ่มๆก็มีจีๆก็มีเนื้อเนี่ยไปที่นี่ นี่เห็ดโคนแดงจี ซะเดี๋ยวจะทำเมนูถ้ามาอย่างก็ลำเพราะว่าเห็ดจะมีความหวานเจี๊ยบเลยนะไปทิพนะ
ครับ
กรุบกรุบกรอบกรอบเป็นเห็ดที่มีราคาค่อนข้างสูงนะเจ้า
ครับ
โลก็ประมาณ350-400 บาทเจ้าไปทิพนี่ก็ประมาณ4 ขีด3 ขีดนี่แหละนี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขมิ้นเจ้าไปทิพเห็ดขมิ้นเขากินบ่อยนะแต่ว่าเขาชอบในรสชาติที่จะเอามาคั่วเมืองเจ้าใส่กะปิเนาะ
ก็ ครับ
คั่วเห็ดขมิ้นเมืองเหนือเจ้า
อื้อหือ
สีงามงามเนี่ย
สองเมนูจากเห็ดนะครับ
เจ้าอันนี้เราจะคั่วพริกคั่วเกลือเนาะเพราะว่าเห็ดโคนคั่วพริกเกลือเนาะ ทำง่ายๆแต่เน้นรสชาติของเห็ดโคนเจ้า
ครับ
เดี๋ยวมาจัดกันเจ้า เมนูวันฝนตกทำแล้ว คั่วพริกเกลือง่ายๆเลยเจ้าเราก็จะตำหอมเจ้ากับรากผักชีเนาะ แล้วก็พริกขี้หนูนะเจ้าสีเขียวสีแดงโรยหน้าตบท้ายด้วยต้นหอมเจ้าใส่เกลือ ชูรสแล้วก็พริกไทยจบเจ้าเวที เมนูง่ายๆเจ้า นี่เจ้าส่วนเห็ดขมิ้นเราจะมาคั่วเมืองก็คือจะมีพริกแกงในส่วนของกะปิเนาะเจ้ามีกะปิมีหอมแดงหอมขาวพริกหนุ่ม พริกขาวเนี่ยเจ้าตำรวมกันใส่เกลือไปนิดหน่อยแต่อย่าคั่วคั่วหอมๆ คั่วง่ายๆสูตรเมืองเหนือเจ้า นี่เจ้าเห็ดโคน เราก็จะหั่นพอดีพอดีเนาะ ถ้ามันยังก็ลำเอามายำเอามาต้มยำเมืองเหนืออย่างก็ลำเจ้า ประมาณนี้เจ้าเห็ดของเฮา ทำพอดีคำแล้วเจ้านี่ เห็ดโคนแดงเราจะเตรียมเครื่องก่อน ต้นหอม โรยทีหลังเจ้า ง่ายๆเน้นวัตถุดิบเน้นเห็ด เน้นความลำของเห็ด ผัดเครื่องรวมกันเลยเจ้าพริกขี้หนู ฮากผักชีหอมขาว ใส่ <coughs> ชูรสนิดหน่อย เกลือ ระวังเค็มจบ มาเอาเห็ดใส่คั่วเลย แม็กน้ำตาลหน่อยก็ได้แต่เห็ดโคนหวานอยู่แล้วเนาะเรายังไม่ใส่น้ำตาลเกลือ ผัดสักแป๊บหนึ่ง ใส่หอมผัดซอสเจ้า เห็ดสดทำเมนูไหนก็ล้ำโอ้ ผัดให้สุกเจ้า เพิ่มน้ำตาลนิดนึงเจ้าใส่มามากหวานก็มาใส่ก็ได้ นี่เรียบร้อย ตบท้ายด้วยต้นหอมเจ้าหอม พริกไทยนิดหน่อย เสร็จแล้วเจ้าคั่วพริกเกลือ เห็ดโคน น่ากินกับเจ้า ยั่วๆเจ้า ปลาสด บ่ธรรมดาเนอะเมนูนี้ ผัดเห็ดขมิ้นต่อนี่กะปิพริกนี่เผ็ดเราใส่เม็ดเดียวก็ละเพราะว่าเห็ดไปเยอะเนาะ ตำ พริกแกงเมืองๆเลยเจ้านี่ ได้ที่ละเจ้าตำประมาณนี้เจ้าเดี๋ยวเราจะมาคั่ว ซอยพอดีพอดีประมาณนี้ ก่อนเอามาคั่วนะเจ้า นี่เจ้าคั่วพริกแกงหอมๆ อันนี้ผัดเมืองๆเลยเจ้า ใส่เข้าไปเลยเจ้าเห็ดที่ต้องล้างสะอาดสะอาดเนอะ มันจะเป็นฮัดเนาะครอบๆแคบๆเนาะ ผัดรวมกัน ว่าหอม ใส่รสดีนิดหน่อย ใส่ชูรสเกลือก็ได้ละ ชูรสนิดหน่อยเจ้า เกลือนิดหน่อยพอละ กะปิมันเค็มอยู่แล้วเนาะ เรียบร้อย คั่วให้สุกตักเสิร์ฟ บางคนเอาไปผัดใส่ไข่ก็ลำเจ้า กินบ่อยแล้วเนาะ นี่มาคั่วแบบเมืองๆ พ่อง ผัดสุกๆ นะเจ้า เห็ดนี่ถ้าเฮาเยียะบ่สุกมันจั่งเมาเนาะ เรียบร้อย นี่ผัดไปประมาณนี่ 5 6 7 นาทีนะเจ้า ยั่วๆ อีกแล้ว เมนูเพื่อสุขภาพเนาะวันนี้เนาะ คั่วเห็ดขมิ้นเจ้า สูตรเมืองเหนือ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ มาแล้วเจ้า ได้เวลาสำคัญแล้ว คือการกินนี่ ยั่วๆ เลยเจ้า เห็ดกรุบๆ นุ่มๆ เลยนี่ จี๋ๆ ไปที่ กรอบ เค็มนิดๆ หวานนิดๆ ความหอมของเครื่อง เห็ดหวานเจี๊ยบเลยไปที่ กลมกล่อม ข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ แต่นี่เอามาชิมโชว์แบบผัดธรรมดาไปก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะได้แบบครบนะ เห็ดโคนจะมีความกรอบหนึบ เป็นเห็ดตี้ลำที่สุดละ ในบรรดาเห็ดนะ แล้วก็เห็ดถอบเนาะ ตี้เฮามากที่สุดนะเจ้า สองเห็ดนี่นะ แล้วก็ราคาดี ราคาค่อนข้างแพง หายาก โผล่มาจากดินเลย เห็ดโคนก็จะมีรสชาติกรึบๆ เนาะ แล้วก็หอมเครื่องตี้เอามาคั่วพริกเกลือเจ้า ไปทิพย์จะเผ็ดๆ หวานๆ เค็มนิดๆ กลมกล่อมหอมต้นหอมเจ้า ลองทำดูนะเจ้า สูตรนี่นะ รับประกันความลำเจ้า เฮาไปแก๋ง เอาไปยำเบื่อแล้วเนาะ บางคนก็ไปยำใส่พริกลาบคนเมืองเนาะ อันนี้เฮากิ๋นบ่อยแล้ว เฮามาทำเมนูแบบอี้พ่องเนาะ ลำไปแหมแบบนะเจ้า นี่เจ้า อันนี้เป๋นเมนูเห็ดขมิ้นเนาะ กิ๋นบ่อยเหมือนกั๋น กู้เตื้อจะมาผัดใส่ไข่นะเจ้า ใส่พริกใส่หอม นี่เอามาทำสูตรเมืองเหนือ ก็คือเอามาคั่ว คั่วก็คือก๋านเอามาผัดนั่นแหละ ใส่กะปิ ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย ลำไปแหมแบบ คำนึ่งกุ้ยเนาะ หวาน เห็ดขมิ้นนี่จะหวานกว่าเห็ดโคนนะไปทิพย์ อันนี้คือบ่ได้เติมน้ำตาลเลยนะเจ้า หวานเจี๊ยบเลยอะ ความโดดเด่นของเห็ดขมิ้นจะมีความหวาน ความกรอบกรึบๆ หนึบๆ แต่บ่เหมือนเห็ดหูหนูนะ จะกรึบๆ แห้งๆ ลำ ใผเห็นเหลืองๆ แถวข้างตางลองซื้อมาผัดมาคั่วได้เจ้า ใส่ไข่ก็ลำเจ้า บ่ผิดหวังเน่อ เมนูนี้ก็ทำง่ายๆ แต่ลำขนาดเจ้า สุดยอด ลองไปทำกันดูเนอะสองเมนูวันนี้ เห็ดป่าสดๆกรอบๆเลยเจ้า